วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าหญิงเขมรทำคลิปแต่งหน้าแบบอโยธยา make up นะคะ หลายๆคนบอกโอ้โหเห็นแล้วสุดแสนจะ Amazing มีการเป่าแป้งใส่หน้าจอด้วยนะฟู พอเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหญิงก็พยายามจะแต่งตัวแบบชุดดั้งเดิม แล้วก็ยังมีอีกหลายชุดนะคะ ที่แสดงท่าทางความสวยงาม รวมถึงความขึงขัง แล้วก็ยังมีชุดที่ใช้สวมใส่ Royal Ballet of Cambodia ที่ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลก แต่ว่าชุดเนี้ยสมัยก่อนไม่ได้มีสบายนะคะ แต่ตอนนี้ Royal Ballet of Cambodia กลับมีสบายเหมือนกับชุดไทยไปแล้วค่ะ และสุดท้ายก็ยังมีการแต่งกายที่มีสบายเหมือนกับชุดไทย เรียกว่ารักวัฒนธรรมไทยมากๆเลย ขาดชุดไทยไม่ได้ ต้องมีสบายมาตลอด และฉากด้านหลังยังไงก็ต้องมีธงกัมพูชานะคะ ไม่ว่าชาวกัมพูชาจะทำอะไร ก็จะต้องมีธงปรากฏอยู่ทุกที่ โดยล่าสุดนะคะ ก็ได้มีข่าวประกาศออกมาจากองค์การอัปสราค่ะ สรุปข้อความได้ว่าต่อไปนี้ องค์การอัปสราจะประกาศยกเลิก ห้ามร้านค้าที่อยู่ด้านนอกอังกอร์วัด ให้ชาวต่างชาติและคนเขมรสวมใส่ชุดไทยเข้าไปในอังกอร์วัดอย่างเด็ดขาด เนื่องจากอังกอร์วัดนั้นเป็นโบราณสถานที่ได้รับการขึ้นมรดกโลกจากยูเนสโก และนอกจากนี้องค์การอัปสรายังห้ามสวมใส่เสื้อผ้าหรือการแต่งกายใดๆ ที่ทำด้วยลายธงชาติของกัมพูชาอีกด้วยค่ะ เพิ่งจะรู้ตัวนะคะว่าบอกว่าธงชาติเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แสดงความมั่นคงของประเทศไม่สามารถนำไปทำเป็นเครื่องแต่งกายได้ ส่วนชุดเขมรดั้งเดิมก็จะมีการให้ความรู้ชาวกัมพูชา แล้วก็พวกร้านให้เช่าชุดสมัย ว่าชุดดั้งเดิมของคนเขมรเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็ห้ามใส่ชุดไทยอย่างเด็ดขาด เพราะว่านั่นจะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ และคนเขมรเกิดความสับสนได้ ซึ่งวันนี้มาดูกันนะคะ รูปภาพและคลิปวิดีโอทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ เป็นของชาวเขมรทั้งสิ้นค่ะอย่างชุดแต่งงานที่มีสบายลักษณะเหมือนกับชุดไทยทุกประการ อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นชุดดั้งเดิมของเขมรนะคะ ซึ่งเรามาดูคอมเมนต์กันนะคะว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง บางคนก็บอกว่าแม้สงสัยกัมพูชาจะพยายามตามประเทศไทยทุกอย่างเลยสินะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้ องค์การอัปสรานี่ความรู้สึกช้าจริงๆ เพิ่งจะประกาศว่าห้ามใส่ชุดไทยหรอเนี่ย ตอนนี้สงสัยจะอายต่างชาติแล้วสินะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าที่ต่างชาติชอบจริงๆก็รู้อยู่แล้วค่ะ จะเป็นลุคไหนดีนะ ลุคเขมรหรือว่าลุคชุดไทย ดูแต่ละคลิปสิ ตอนเนี้ยชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวอังกอร์วัด หลายๆคนก็นิยมใส่ชุดไทย เวลามาเมืองไทยก็ใส่ชุดไทย แบบนี้ชาวต่างชาติเขาก็งงอยู่แล้วว่าตกลงชุดไทยแบบเนี้ยเป็นชุดของประเทศไทย หรือว่าเป็นชุดดั้งเดิมของกัมพูชากันแน่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละ วัดอรุณไทยฮอตไม่เลิก นักท่องเที่ยวมาเต็มทุกวัน กัมพูชาก็เลยอยากได้ พยายามนำชุดไทยไปใส่ หวังให้อังกอร์วัดมีนักท่องเที่ยวแน่นทุกวันเหมือนกับในเมืองไทย แต่ว่าก็คงทำไม่ได้หรอกบางคอมเมนต์บอกว่าช่วงนี้จะมีการแต่งหน้าสไตล์ขแมร์ make up มาเยอะหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าต้องรีบเลียนแบบอโยธยา make up เดี๋ยวจะตามกระแสไม่ทัน บางคอมเมนต์บอกว่าดูซิอังกอร์สไตล์จะมาแบบไหนเนี่ย สงสัย create เก่งอยู่แล้ว หรือว่าก๊อปเก่งกันแน่ บางคอมเมนต์บอกว่าคนเขมร ช่างโหยหาวัฒนธรรม พอเห็นอะไรดีอะไรสวย ก็เลยตั้งหน้าจะก๊อปปี้ไปหมดเลย แบบนี้เขาเรียกว่าเทรนด์ไทยเขย่าโลก บางคอมเมนต์บอกว่าคนเขมรเนี่ยจะทำอะไรก็ได้แต่นครวัดกับธงชาติ มีสองอย่างนี้แหละที่ขายได้ นอกจากนั้นสงสัยจะขายอะไรไม่ได้เลย ขนาดชุดซัมปอต คนเขมรเองยังไม่อยากจะได้เป็นชุดประจำชาติ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้เขมรกำลังรับสมัครช่างก่อกำแพง ช่างแกะสลัก แล้วก็ช่างแต่งหน้าเป็นจำนวนมากบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้เหมือนเขมรพยายามจะทำตามไทยทุกมิติเลยนะ มีคนรุ่นใหม่ส่งเข้ามาเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ในจังหวัดสุรินทร์คนเขมรเพียบ ศรีสะเกษก็มี บุรีรัมย์ก็มี พอมาอยู่เมืองไทยกลับไปก็เลยแต่งหน้าได้เหมือนกับคนไทยนี่แหละ นอกจากนี้พวกคนเขมรยังมีค่านิยม ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมทางด้านอาหาร เครื่องแต่งกาย ตลอดจนนิสัยต่างๆเหมือนกับคนไทยเลยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้ก็บอกว่าเขมรพยายามจะเคลมไทยหนักขึ้น กระทรวงวัฒนธรรมไทยควรจะทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยแบบนี้ เคลมคนไทยอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากใส่ชุดไทยชมสวนแล้วล่ะสิ แต่ยังไงก็ยังดีใจที่วัยรุ่นไทยหลายคนยังไม่ลืมรากเหง้าของประเทศไทยอยู่ นำไปสืบสานต่อให้ตามยุคตามสมัยคนไทยในอนาคตจะต้องเดินหน้าต่อไป มีภูมิปัญญานำพาวัฒนธรรมไทยไปสู่โลก ให้คนทั่วโลกนั้นได้รับรู้ว่าคนไทยไม่เคยหยุดนิ่ง มีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมอยู่เสมอ ซึ่งจะพูดไปจริงๆนะ การแต่งหน้าสไตล์อโยธยา make up เนี่ย เรียกว่ามีมนต์ขลังจริงๆ ยิ่งดูแล้วยิ่งสวย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะสไตล์ไหน คนทั้งโลกเขาก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่าสไตล์ของไทยนั้นมีความแตกต่าง แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าดีใจมากๆเลย ที่คนยุคใหม่เนี่ยเข้าใจวัฒนธรรมไทย เพราะว่าตอนนี้ทำไมรู้ไหม culture ไทยเนี่ยเขามาแรงจริงๆนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้ชาวต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะในสื่อต่างๆ นิยมทำเทรนด์การแต่งหน้าไปหมดแล้วนะ สวยจริงๆ แต่ว่ามีชาติหนึ่งแหละที่ทำออกมาแล้วไม่สวย ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง บางคอมเมนต์บอกว่าดูก็รู้แล้วนะว่าข้างบ้านนี่เขาคลั่งหนักมาก กอบไทยไปทุกอย่างเลย หลังจากนั้นแปะธง เพราะว่าถ้าใช้วิธีอื่นแล้วก็เดี๋ยวกลัวว่าต่างชาติจะไม่เข้าใจ ก็เลยทำได้อย่างเดียว ต้องเอาธงมาแปะ แต่ตรงนี้นะแอดมินขอเสริมนิดนึง เรื่องธงตอนนี้องค์การอัปสราเขาได้ออกมาประกาศแล้วนะจ๊ะ ว่าห้ามนำธงมาทำเป็นชุดเสื้อผ้าเหมือนกับที่คนเขมรส่วนใหญ่นิยมทำกัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าชอบจริงๆ ที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์คนไทย แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ต่างชาติเนี่ยมาแต่งหน้าสไตล์อโยธยา make up กัน ดูแล้วสวยกันทุกคนเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้เห็นเยอะเลยนะคนเขมรออกมาทำคลิป แต่ว่ากลับดูตลกอะ ดูแล้วเหมือนกับว่าไม่ลงทุนเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โห คนไทยทำออกมาแล้วก็เขมรจ้องตาไม่กระพริบเลยครับ เดี๋ยวก็จะต้องมีนครวัด make up อย่างแน่นอน บางคอมเมนต์บอกว่ากลัวว่าสักวันหนึ่งกัมพูชาเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงนครวัดใหม่นะสิ กลัวจะเอาอะไรทุกอย่างของไทยไปแกะสลักใส่กำแพงเขาไว้ทั้งหมดเลย บางคอมเมนต์บอกว่าเขมรบอกว่ามีตั้งแต่สมัยอังกอร์แล้วที่แต่งหน้าแบบนี้คนเขมรเป็นต้นตำรับอย่างแน่นอน บางคนบอกว่ามีคลิปหนึ่งคนเขมรเหมือนกันแต่งหน้าทาสองทีจากนั้นก็ใช้ เอ ไอ มาแปลงโฉมเป็นตัวตลก คนอื่นเขาแต่งให้สวยขึ้น แต่คนเขมรกลับแปลงแต่งตัวเป็นยักษ์เป็นตัวตลกของโลกซะอย่างนั้นแหละ และบางคนนะคะก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าคนเขมรนะเขาไม่แคร์ชาวโลกหรอกค่ะ ว่าคนอื่นจะมองยังไง ขอแค่ได้เกาะกระแสก็พอ นี่แหละสงสัยจะลงประเด็น make up ก็เลยกลายเป็นทำเป็นตัวตลกซะอย่างนั้น บางคอมเมนต์บอกว่าฉันเห็นแล้วก็ปวดหัวเหลือเกิน จริงๆกระทรวงวัฒนธรรมไทยเนี่ยควรจะทำอะไรสักอย่างนะ อยากให้มีการตื่นตัวมากกว่านี้บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเขมรเนี่ยชอบดูถูกมรดกวัฒนธรรมของตัวเอง มีชุดซัมปอตดีๆไม่ชอบ มาตั้งหน้าตั้งตาจะเลียนแบบไทยอยู่นั่นแหละ บางคอมเมนต์ก็บอกทางชุดไทย สถาปัตยกรรมไทย รวมถึงล่าสุดก็การแต่งหน้าแบบไทย เขมรนั้นตั้งหน้าตั้งตาจะก๊อปปี้ไปหมดเลย สงสัยจะชอบความเป็นไทยมากบางคอมเมนต์บอกเขมรนี่ก็แปลก ชอบทำอะไรดูขาดขาดเกินเกินตลอดเลย แล้วก็ขาดธงชาติไม่ได้ด้วยสินะ แม่ถ้าใช้ production ระดับพันล้านแล้วออกมาได้แค่นี้แล้วก็แย่เลย บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละด้วยความที่เขมรพยายามจะเคลมวัฒนธรรมไทย แล้วก็พยายามปนของตัวเองเข้าไป ตอนนี้วัฒนธรรมการแต่งกายของเขมรนั้นเลอะเทอะไปหมดแล้ว ที่เจ้าหญิงเขมรมาทำ make up จะพูดยังไงดี ตัดต่อมาทำทั้งอโศกและอโยธยา แล้วก็พยายามจะทำเอง ดูแล้วไม่มีความต่อเนื่องเอาซะเลย ไม่มีความราบรื่น ดูแล้วก็คิดว่าเมื่อไหร่จะจบเนี่ย ดูแล้วแบบอุ้ยขำจริงๆ บางคอมเมนต์บอกเขาพยายามจะแสดงให้ออกมาสวยงามค่ะ แสดงออกถึงความเป็นวัฒนธรรมของประเทศเขา สุดยอด เป็นวัฒนธรรมแบบนี้ ดูแล้ว อุ้ยไม่รู้จะพูดยังไง ขาดเอกลักษณ์ มีแต่สัญลักษณ์อย่างเดียว